สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นนะครับแผ่นรูปนะครับหลวงปู่เร่งหลวงปู่เคลือบนะครับผม หลวงปู่เร่งวัดดงแขวนนะครับข้างหลังก็เป็นอาจารย์ท่านนะครับหลวงปู่เคลือบวัดหนองกระดีนะครับผม นะครับ แล้วก็เป็นแผ่นตะกั่วนะครับ หลังนะครับหลวงปู่เร่งจารยันต์โภคทรัพย์นะครับผม นะครับออกในปีพ.ศ. 2558นะครับ องค์นี้ เป็น แม็กเดิมๆจากวัดเลยนะครับยังไม่ได้แกะเลยนะครับ สภาพกริบๆนะครับยังไม่สัมผัสกับอากาศเท่าไหร่นะตะกั่วก็เกิดปริยาออกไซด์ไม่เยอะนะครับผม กริบๆเลยนะครับผม เห็นรอยจานหลวงปู่นะครับรอยบางๆแต่ผมไม่เช่าบูชาจากวัดนะครับรับจับมือหลวงปู่เองนะฮะ สวยกริบๆรุ่นนี้ท่านหลวงปู่เสกนะครับผมหลวงปู่ท่านก็ดังในเรื่องของตะกรุด ปืนแตกนะครับ ตะกรุดหม้อผีนะครับยิงแล้วก็ปืนแตกนะท่านสั่งใหญ่นะสั่งไว้ตลอดนะครับว่า <coughs> ห้ามเอาตะกรุดท่านไปยิงปืนมันจะแตกไม่อะไรเป็นห่วงนะลูกศิษย์ลูกหา จะเกิดอันตรายนะครับผม นะครับ ใบนี้สร้างในปีพ.ศ. 2558นะครับ แม็กเดิมๆจากวัดเลย นะครับ ก็เป็นท่านเป็นลูกศิษย์คนเดียวนะครับที่หลวงปู่เคลือบท่านถ่ายทอดวิชาการให้ นะครับผมเคยฟังท่านเล่าอยู่ นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ